Intelligence Digital Emergency Medical Service iDEMS Platform ทำงานอยู่บนระบบคลาวด์ที่มีความมั่นคง ปลอดภัยระดับสูงตามมาตรฐานสากล และพร้อมขยายตามข้อมูลขนาดใหญ่ และการให้บริการที่ครอบคลุมทั้งประเทศ โดยมีระบบ SIP Trunk และ IPBX เป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านโทรคมนาคม ที่รองรับการแจ้งเหตุของผู้ป่วยฉุกเฉินได้ทั้งประเทศในรูปแบบดิจิทัล มีระบบประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่ในรูปแบบของมาตรฐานสากล และตามโครงสร้างที่สามารถเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนข้อมูลกับบริการต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ รองรับการแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉินผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ในทุกช่องทางในรูปแบบดิจิทัลที่ประชาชนสามารถใช้เป็นช่องทางในการแจ้งเหตุเจ็บป่วยฉุกเฉิน และการเข้าถึงการรับบริการการแพทย์ฉุกเฉินได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว เมื่อได้รับการแจ้งระบบ RNIS หรือ CIS จะจัดเก็บข้อมูลในทุกรูปแบบที่มีการแจ้งเข้ามา เช่น การแจ้งโดยเสียง ภาพ วิดีโอ ข้อความ หรือผ่านข้อมูลในแอปพลิเคชันต่างๆ รองรับการแจ้งทุกภาษา สะดวกต่อการให้บริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน และที่สำคัญจะได้รับตำแหน่งของการเกิดเหตุ หรือการแจ้งโดยอัตโนมัติ เพื่อใช้ประเมินระยะทาง รวมถึงประเมินอาการของผู้ป่วยฉุกเฉิน เพื่อเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือ iDEMS มีระบบในการบริหารจัดการการปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน โดยใช้การขับเคลื่อนด้วยข้อมูล ตั้งแต่รับข้อมูลในการแจ้งเหตุ การประเมินอาการของการเจ็บป่วยฉุกเฉิน ข้อมูลผู้ป่วย ข้อมูลปฏิบัติการ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลไปยังหน่วยปฏิบัติการแพทย์ สถานพยาบาล หรือแพทย์อำนวยการ โดยจะบันทึกข้อมูลลงระบบแบบอัตโนมัติ เรียกระบบนี้ว่า EMS Portal โดยระบบดังกล่าวจะแบ่งเป็น 2 ส่วนได้แก่ EMS Portal Operations เป็นส่วนที่เอาไว้สำหรับบันทึกข้อมูลทั้งหมด ตั้งแต่การรับแจ้งเหตุ ไปจนถึงการนำส่งสถานพยาบาล เพื่อทำการรักษาโดยจะบันทึกข้อมูลลงระบบแบบอัตโนมัติ และมีความครบถ้วนในการบันทึก สะดวกต่อผู้ปฏิบัติงาน โดย EMS Portal Operation จะทำงานร่วมกับระบบ GIS เพื่อใช้ในการแสดงจุดเกิดเหตุ หรือตำแหน่งของการแจ้ง เพื่อคำนวณระยะทางกับหน่วยปฏิบัติการแพทย์ที่เหมาะสม และระยะทางการนำส่งสถานพยาบาล เพื่อการเข้าถึงผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างมีประสิทธิภาพ แม่นยำ และช่วยเหลือได้อย่างบูรณาการ รวมถึงสามารถจะตรวจสอบเส้นทางของการช่วยเหลือ และการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนผ่านระบบ GIS ดังกล่าวนี้ ในการช่วยเหลือผู้ป่วยณจุดเกิดเหตุ รวมถึงการรักษาในขณะนำส่ง iDEMS จะมีระบบแพทย์ทางไกล เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ โดยเชื่อมโยงข้อมูลการรักษาพยาบาล สัญญาณชีพต่างๆ ไปยังศูนย์รับแจ้งเหตุและจ่ายงาน ส่งไปยังสถานพยาบาล และไปยังแพทย์ที่ให้คำปรึกษา เพื่อให้การรักษาดังกล่าวเกิดประสิทธิภาพมากที่สุดในแบบเรียลไทม์เพื่อให้ผู้ป่วยและผู้ปฏิบัติงานได้รับคำแนะนำครบถ้วน ถูกต้อง เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน นอกจากนี้ iDEMS จะบันทึกข้อมูลทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินของผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน เพื่อนำมารวบรวม ตรวจสอบ และตั้งเบิกเพื่อจ่ายค่าชดเชยการปฏิบัติงานให้แก่หน่วยปฏิบัติการแพทย์ต่างๆ โดยข้อมูลทั้งหมดมีความแม่นยำ ถูกต้อง และครบถ้วน ทั้งยังสามารถแสดงรายงานสรุปผลการเบิกจ่าย และตรวจสอบย้อนหลังการเบิกจ่าย และมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น โดยเรียกระบบดังกล่าวนี้ว่า EMS Financial iDEMS เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินในรูปแบบดิจิทัล โดยข้อมูลทั้งหมดที่มีการจัดเก็บและรวบรวมจะนำมาแสดงผลในรูปแบบของแดชบอร์ดที่ช่วยให้ผู้เกี่ยวข้องนำข้อมูลต่างๆไปใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์ในมิติต่างๆ เช่น การปรับปรุงการให้บริการ การสร้างความครอบคลุมของระบบการแพทย์ฉุกเฉินในจุดที่เสี่ยง ใช้ในการกำหนดกลยุทธ์หรือวางแผนทางด้านของงบประมาณ เพื่อให้เกิดการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินได้อย่างครอบคลุมทั้งประเทศ นอกจากนี้ข้อมูลดังกล่าวยังเปิดโอกาสให้มีการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนเพื่อสร้างมูลค่าต่างๆทางเศรษฐกิจหรือความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและธุรกิจต่างๆอีกด้วย iDEMS เป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลที่สนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ยังมีระบบที่ใช้ในการดูแลข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ปฏิบัติการด้านการแพทย์ฉุกเฉินเป็นรายบุคคล ได้แก่ข้อมูลพื้นฐานต่างๆ สถานะใบรับรองการจัดอบรม และการส่งข้อมูลข่าวสาร ที่มีความสำคัญเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะเพื่อปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน โดยเราเรียกระบบนี้ว่า EMS Profile Application จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉินทั้งระบบสามารถตรวจสอบข้อมูล สถานะการทำงานของตนเองได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว iDEMS จะเป็นแพลตฟอร์มกลางของประเทศที่ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานด้านการแพทย์ฉุกเฉิน ลดอัตราการเสี่ยงชีวิตนอกโรงพยาบาล เพิ่มอัตราการเข้าถึงการให้บริการด้านการแพทย์ฉุกเฉิน และที่สำคัญจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศในการช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน Digital EMS for Life Saving.